สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคาบนี้เป็นวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นป.1 ของเรา เรายังจะอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่5ก็คือ หน่วยการเรียนรู้ที่4ไม่ใช่5 4สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเราแล้วสัปดาห์นี้เราก็จะทบทวนเรื่องมนุษย์กับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆดูนะในหน้า111ของเด็กๆเด็กดูเลยหน้า111นะ ถ้าเด็กๆสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆนะลูกเราก็จะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และธรรมชาติแต่ละท้องถิ่นมันจะไม่เหมือนกัน ก็คือแตกต่างกันเช่นบางท้องถิ่นเป็นที่ราบ ที่ราบก็คือที่ราบนี่แหละลูก มองเห็นอย่างอื่นได้เลยบางท้องถิ่นเป็นภูเขาสูงเราก็จะเห็นเป็นภูเขาสูงบางท้องถิ่นเห็นติดทะเล บางท้องถิ่นมีฝนตกชุก บางท้องถิ่นมีอะไรมีอากาศหนาวบางท้องถิ่นมีลมโกรกใช่ไหมลูก บางท้องถิ่นมีสภาพอากาศที่มันร้อนนั่นคือสิ่งแวดล้อมหรือว่าที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและแต่ละท้องถิ่นมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมลูก เด็กดูสิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิตของเราทั้งนั้น งั้นมาดูด้านแรกที่เราเคยเรียนไปแล้วด้านแรกก็คือด้านที่อยู่อาศัยทำไมด้านที่อยู่อาศัยถึงมีผลต่อตัวเรา เพราะตัวเราต้องมีอะไรที่อาศัยหลับนอนใช่ไหมลูกไหนใครไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีทุกคนมีบ้านไว้อยู่อาศัย บางคนที่เขาเป็นคนเร่ร่อนเขาไม่มีบ้านเขาก็พยายามที่จะหาที่อยู่อาศัยในการหลับนอนเช่นบางครั้งเขาไม่มีจริงๆเขาก็ไปอะไร ไปแอบนอนใต้ต้นไม้แอบนอนใต้สะพานลอยไปขอนอนที่วัดเห็นไหมลูกดังนั้น ด้านที่อยู่อาศัยจึงจำเป็นและมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา และเด็กก็จะสังเกตว่าผู้คนส่วนใหญ่เขาจะมักตั้งบ้านเรือน ที่อยู่ใกล้แหล่งชุมชนเพราะอะไรเพราะแหล่งชุมชนมีเส้นทางคมนาคมก็คือเดินทางที่มันสะดวก ถนนหนทางมันดีก็อยากจะอยู่ในแหล่งชุมชนใช่ไหมลูกเดินทางได้ดีใช่ไหมลูก และการที่เราเดินทางดีเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องปลูกสร้างบ้านที่มันเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศเช่น บ้านเรา ร้อนเราจะสร้างบ้านที่มันเก็บความร้อนไหมลูก ไม่มันก็จะร้อนใช่ไหมลูกดังนั้นเราต้องสร้างบ้านที่อะไรมีหน้าต่างเยอะๆเพื่อที่จะอะไรเปิดรับลมเปิดระบายอากาศของเราใช่ไหมลูกและสมมติถ้าเราอยู่ท้องถิ่นที่มีฝนตกชุกเราจะสร้างบ้านที่มันเป็นบ้านปูนติดดินไหม ไม่ถ้าฝนมันตกบ่อยๆน้ำมันก็จะอะไรมันก็จะเยอะเยอะเยอะใช่ไหมลูกมันระบายช้าดังนั้นถ้าเราสร้างบ้านปูนที่ติดพื้นปุ๊บยังไงมันก็ท่วมใช่ไหมลูกดังนั้นมันก็จะทำให้บ้านพื้นของเราข้างล่างมันเสียหายดังนั้นด้านที่อยู่อาศัยก็มีผลต่อชีวิตประจำวันของเราและการสร้างบ้านที่ถูกต้องก็คือต้องสร้างบ้านที่เหมาะสมกับท้องถิ่นของเราเหมาะสมกับอากาศของเราด้วย ถ้าสมมติแถวบ้านของเรามีอากาศที่มันหนาวเราจะสังเกตว่าต่างประเทศเขาจะสร้างบ้านที่อะไรให้ความอบอุ่นใช่ไหมลูกจะสร้างบ้านหนาๆก่ออิฐก่อปูนหนาๆใช่ไหมลูกแล้วก็มีอะไรมีเตาเผาใช่ไหมลูกมีเตาเผาเพื่อที่จะอะไรก่อไฟให้ความอบอุ่นใช่ไหมลูกดังนั้นทุกพื้นที่ก็จะเป็นเหมือนกันหมดก็คือต้องสร้างบ้านที่มันเหมาะสมกับอากาศ เดี๋ยวจะสังเกตว่าบ้านเราตอนนี้ที่เราอยู่ก็สร้างที่เหมาะสมกับอากาศของเรา ทีนี้มาดูด้านที่สองของเราก็คือด้านการแต่งกายทำไมบอกว่าการแต่งกายมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเพราะอะไรเพราะทุกคนต้องสวมเสื้อผ้าใช่ไหมลูกถ้าไม่สวมเสื้อผ้าเขาจะบอกว่าเราเป็นอะไรลูก เป็นชีเปลือยเป็นคนบ้าเลยเด็กๆจะสังเกตว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าเพราะอะไรเขาไม่รู้เขาไม่รู้จักเขาไม่รู้เขาอายบางครั้งเขาไม่รู้จากคำว่าอายแต่ถ้าเป็นเราเราอายไหมลูก อายถ้าสมมติเราไม่ใส่เสื้อเดินออกนอกบ้านเดินไปตลาดแล้วไม่ใส่กางเกงใส่แต่กางเกงอะไรชั้นในเข้าไปนี้เราจะกล้าเดินตลาดไหม ดังนั้นมีแต่คนบ้าที่เขาสติไม่ดีเท่านั้นเขาถึงรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเขาก็เลยอะไรไม่ใส่เสื้อผ้าดังนั้นเขาจะว่าเราอนาจารดังนั้นด้านการแต่งกายคือเสื้อผ้าก็คือมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่จำเป็นต่อคนเราเพราะคนเราต้องสวมเสื้อผ้าเพราะว่าอะไรเพื่อป้องกันสภาพอากาศต่างๆดังนั้นผู้คนส่วนใหญ่ก็ต้องแต่งกายตามสภาพอากาศเหมือนที่สร้างบ้านเช่นกันอากาศหนาวเราก็สวมเสื้อผ้าที่มัน ให้ความอบ
หนา
หนาใช่ถูกต้องลูก สมมติมันหนาวเรามันหนาวสมมติหนาวหนาวศีรษะเราเราก็ใส่หมวกหนาวหูเราก็ใส่ที่ปิดหูใช่ไหมลูกรู้สึกหนาวคอเราก็ใส่ผ้าพันคอใช่ไหมลูกรู้สึกหนาวที่มือหรือที่เท้าเราก็ใส่ถุงเท้าถุงมือแค่นั้นเองก็ให้ความอบอุ่นแต่พอมันเป็นไรฤดูร้อนฤดูร้อนเราก็เปลี่ยนจากเสื้อผ้าที่หนาๆก็เป็นเสื้อผ้าที่มันบางๆระบายความร้อนได้ดีลมเวลาลมพัดปลิวมาปุ๊บเหงื่อที่มันติดกับเสื้อผ้าเราแห้ง
แล้วก็ แขนสั้น
ระบายออกใช่ไหมลูกแต่ถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่มันอบเหงื่อไว้ เหม็นด้วยใช่ไหมเหม็นด้วยเหม็นตัวเอง
ร้อนด้วย
ใช่ไหม ดังนั้นการที่พอที่ อากาศใช่ไหมลูกพออากาศมันเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตามสภาพอากาศ ทีนี้พอมันเป็นหน้าฝนนะประเทศไทยเรามี3ฤดูทีนี้หน้าฝนปุ๊บหน้าฝนมันเป็นความชื้นใช่ไหมลูกถ้าเราสวมเสื้อผ้าหนาๆกักเก็บความชื้นใช่ไหม บางครั้งมันทำให้เราอะไรไม่สบายได้ดังนั้นเราต้องสวมเสื้อผ้าที่มันระบายความชื้นได้ดีหน่อยนะไม่ให้มันอบชื้นให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราใส่เสื้อผ้าที่มันรู้สึกว่าไม่แห้งตลอดเวลาลูกแบบนั้นอ่ะไม่ควรใส่นะเราควรใส่ที่มันระบายอากาศความชื้นออกไปให้เยอะๆเพราะว่าเราจะไม่ได้เป็นหวัดนี่คือการใส่เสื้อผ้าที่ตามสภาพอากาศนะต่อมามาดูด้านอาหาร ด้านอาหารของคนเราทำไมว่าอาหารมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา เพราะคนเราต้องเจริญเติบโตมีใครจะอยู่ตัวเท่าเดิมไหมลูก ปีนี้ตัวเท่านี้น้ำหนักเท่านี้น้ำหนัก10 โลสูง10 เซนปีต่อไปก็10 โล10 เซนมีไหมไม่มีคนเราต้องเจริญเติบโตดังนั้นการที่เราเจริญเติบโตได้เราต้องรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ดังนั้นด้านอาหารก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา นับเป็นสิ่ง
ถ้าเราไม่กินอาหารกลัวเราจะไม่เติบโต
ที่จำเป็น ดังนั้นคนเรากินอาหารส่วนใหญ่คนเราก็จะนำอาหารที่มีอยู่ใกล้ท้องถิ่นเราหรือว่ามีในท้องถิ่นเรามาประกอบหรือว่ามาจัดทำขึ้นเช่น พืชที่อยู่ในท้องถิ่นเราสมมติบ้านเรามีอะไร มีผักเยอะเราก็จะทำอาหารที่ มีส่วนผสมของผักนั้นเยอะใช่ไหมลูกหรือว่ามีสัตว์ในท้องถิ่นนั้นเยอะเราก็จะนำสัตว์ในท้องถิ่นของเรามาประกอบอาหารได้ง่ายเพราะมันหาง่ายใช่ไหมลูกถ้าสมมติเราอยู่บนเขาเราจะไปหาปูที่ไหนลูกปูทะเลกุ้งทะเลมันก็จะหายากเพราะมันไม่ได้มีในท้องถิ่นของเราดังนั้นผู้คนก็จะนิยมนำอาหารที่มีอยู่ใกล้ตัวก็คือในท้องถิ่นของเรามาประกอบอาหารกินมันก็จะง่ายกว่าถ้าเราอยู่ทะเลปุ๊บเราก็จะหากุ้งหาปูหาหมึกได้ง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากกินหน่อไม้ป่าทีนี้เราจะไปหาป่าที่ไหนตรงทะเลไม่มีดังนั้นเห็นไหมคนแต่ละพื้นที่ที่อยู่ในท้องถิ่นที่มันแตกต่างกันเขาก็จะหาวัตถุดิบที่มันหาง่ายในท้องถิ่นอ่ะมันมีในท้องถิ่นเราเนี้ย
ต้องไปกิน
มาประกอบอาหารกินมันก็จะง่ายและสะดวกกว่านี่ก็คือด้านอาหารของเราเห็นไหมลูก ทีนี้ถ้าเด็กพร้อมแล้วเด็กเปิดแบบฝึกหัดหน้า117 117เด็กๆจะสังเกตว่า117มันจะอยู่ หน้าขวามือ หน้า116คุณครูจะขอข้ามเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ต้องให้เด็กสอบถามผู้ปกครองเยอะ ดังนั้นคุณครูบุ๋มก็เลยขอข้ามมันจะถามประมาณว่าบ้านของเด็กมีลักษณะแบบใดแบบไหน <laughs> แบบไหน เช่นบ้านชั้นเดียวหรือว่าบ้านเป็นตึก2ชั้นหรือว่าอยู่ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูกมันก็จะสอบถามเยอะแล้วก็จะถามต่อว่าทำไมเราต้องสร้างบ้านแบบนี้ผู้ปกครองต้องสร้างบ้านแบบนี้เพราะอะไรแล้วก็จะถามต่อไปอีกบอกว่าสิ่งแวดล้อมของในบ้านโรงเรียนมีอะไรบ้างและสิ่งแวดล้อมนั้นมีผลประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเด็กๆยังไงเช่นเด็กๆมีรั้วบ้านเด็กๆมีรั้วบ้านไว้ทำอะไรเด็กๆมีถนนเด็กๆมีถนนไว้ทำอะไรใช่ไหมลูกและเด็กมีต้นมะนาวหรือว่าต้นมะกรูดหรือว่าต้นฝรั่งเอาไว้ทำอะไรนะอย่างเช่นเอาไว้กิน
เอาไว้กิน
พืชผลของมันใช่ไหมลูกนั่นแหละก็คือมันเป็นกิจกรรมที่ต้องตอบถามเยอะครูบุ๋มก็เลยขอข้ามนะลูกก็เลยมาทำหน้า117ที่เราจะทำกันนี้ เขาบอกว่าให้เลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องว่าง คำแรกเขาให้มาคำว่าคนเรา คำที่สองทีละบรรทัดนะจากซ้ายไปขวา
พร้อม
สิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ มีผล
มีผล ไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิตสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ
สิ่งเกิดที่เกิดธรรมชาติ
มีชีวิต
มีชีวิต
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
เราก็จะเติมให้มันถูกต้องและสมบูรณ์นะลูก เรามาดูข้อความที่เขาให้มาก็คือสิ่งต่างๆอยู่รอบตัวเรา เรียกว่าจุดจุดจุด
สิ่งที่เกิด
จุดจุดจุดก่อน มีทั้งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติจุดจุดจุด
ธรรมชาติ
ต่อความเป็นอยู่ของคนต่อความเป็นอยู่ของจุดจุดจุด ดังนั้นเรามาดูนะสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราคุณครูสอนไปแล้วว่าเราเรียกมันว่าอะไร
ชาติ
เติมคำว่าสิ่งแวดล้อมไปเลย ดังนั้นเราใช้คำนี้ไปแล้วสิ่งแวดล้อมใช่ไหมลูกเราก็จะฆ่าคำว่าสิ่งแวดล้อมทิ้งไป
สิ่งแวด
ทีนี้ เด็กดู สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเราได้ประโยคนี้แล้วใช่ไหมลูกต่อมาประโยคต่อมามีทั้งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติจุดๆๆต่อเด็กๆจะเติมคำว่าอะไรดีลูก มีคนเรา มีความเป็นอยู่มีผล ไม่มีชีวิตสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติมีชีวิตสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
มีชีวิต
มีทั้งที่เกิดจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งมีผลต่อซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติมีผลลูกใช้คำว่ามีผล มีผล
ที่ผลเขียนตรงไหน
มีผลต่อความเป็นอยู่ของ คนเราแค่นั้นเองลูกเห็นไหมมันก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เดี๋ยวคุณครูขีดคำที่ใช้แล้วก่อนเราจะได้รู้ เราก็จะได้รู้ว่าเราใช้คำอะไรไปแล้วทุกคำจะได้ใช้หมดเลย ดังนั้นประโยคที่สมบูรณ์มันก็จะได้ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อม มีทั้งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ ผลต่อความเป็นอยู่ของคนเราเห็นไหมลูกประโยคสมบูรณ์ยัง สมบูรณ์แล้วเห็นไหมลูกถ้าประโยคไม่สมบูรณ์เราอ่านแล้วมันก็จะเป็นอะไรมันก็จะตลกมันก็จะมั่วใช่ไหมลูกอย่างเช่น จากธรรมชาติมีผลต่อความเป็นอยู่ของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น งงเลยเห็นไหม ดังนั้นเดี๋ยวให้เวลาเขียนก่อน
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคให้เด็กเสร็จแล้วเดี๋ยวข้างล่างนะลูกเด็กมาดูข้างล่างนะทีนี้ ข้างล่างของเราก็จะเหลือคำว่า เขาให้แยกสิ่งต่างๆรอบตัวเราสิ่งต่างๆรอบตัวเรามีสองอย่างก็คืออะไรที่คุณครูสอนไปแล้ว มีคนเก่งตอบคืออะไรลูกพูดดังๆ สิ่งที่มีชีวิตและก็สิ่งที่ ไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นคือสิ่งต่างๆรอบตัวเรามีสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะแบ่งออกได้สองประเภทก็คืออะไรลูก สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบ่งได้สองประเภทก็คือมี ชีวิตกับไม่มีชีวิตเห็นไหมลูกเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมันจะไม่มีชีวิตลูก ดังนั้นเด็กๆต้องจำให้แม่นว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเรามีสองประเภทก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่สองก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีชีวิตก็เช่นสัตว์พืชคนเห็นไหมลูกเขาบอกไว้และสิ่งไม่มีชีวิตเช่นดินแหล่งน้ำแล้วก็ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เช่นที่อยู่อาศัยมีชีวิตในโลกไม่มีห้องเรียนมีชีวิตไหมไม่มีรถยนต์มีชีวิตไหม
โต๊ะ
ไม่มีโต๊ะเก้าอี้สร้างขึ้นมาก็ไม่มีชีวิตพัดลมถึงมันส่ายหน้าได้มันมีชีวิตไหมลูกไม่มีชีวิตเห็นไหมลูก
มีชีวิต
พัดลมมันส่ายหน้าได้มันก็ไม่มีชีวิตใช่ไหมรถมันเคลื่อนที่ได้มันก็ไม่มีชีวิตเพราะอะไรมันเป็นเหล็ก มันไม่มีหัวใจมันไม่ต้องกินข้าว
แต่สัตว์มันก็ต้องกินข้าวเพราะว่ามันต้องแก้หิว
เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆเขียนก่อนนะลูก
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวดูก่อน น้องปานเสร็จยังลูก
ผมบอกเมื่อกี้ว่าผมเสร็จแล้วครับ
โอเค ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วข้างล่างอันเดียว เดี๋ยวข้างล่างนะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีก1 นาทีลูก เพื่อนเหลืออีก2 คนเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ
ผม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับข้อล่าง และความเป็นอยู่ก็ขีดค่าลงไปแล้ว
ข้างล่างหน่อย
เสร็จแล้วครับ
นะลูก
ครู
เหลืออันเดียวที่เรายังไม่ได้ก็คือ ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคนเรา เช่น ด้านที่อยู่อาศัย ด้านแต่งกาย แล้วก็ด้านอาหารนะเด็กๆเขียนได้เลยลูก
เสร็จแล้วค่ะ แล้วผมก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับครู เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ เริ่มต่อไปเลยทีนี้เสร็จแล้วเด็กมาดูหน้าถัดไปเลยนะลูกแป๊บเดียวนะ เปิดหน้า118ก็คือหน้าถัดไปให้วงกลมล้อมตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่1ข้อใดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายเลข1 2และ3ใครคิดว่าหมายเลข1ยกมือขึ้น ใครคิดว่าหมายเลข2ยกมือขึ้น ใครคิดว่าหมายเลข3โอเคห้องนี้เก่งมากตอบเลข3เดี๋ยวจะสังเกตว่าทำไมถึงเป็นมนุษย์สร้างขึ้นเพราะมันอะไรเขาทำสวนในโหลดในอะไรในขวดแก้วใช่ไหมลูก หอยปลาดาวมันเกิดขึ้นเองหินก็เกิดขึ้นเองดังนั้นข้อที่3หมายเลข3จึงถูกต้องที่สุดทีนี้มาข้อที่2ข้อใดคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้เดินทางในเมืองได้เร็วขึ้น 1. เรือพาย 2. รถไฟฟ้า 3. เกวียนไหนใครคิดว่าหมายเลข1ถูกต้องยกมือขึ้น ไหนใครคิดว่าหมายเลข2ยกมือขึ้น โอเคเก่งมากเลยไม่อ่านหมายเลข3เพราะว่าเขาถามว่าในเมืองเราจะไม่ใช้เรือพายในเมืองเราจะไม่ใช้เกวียนดังนั้นในเมืองคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือรถไฟฟ้า ต่อมาข้อที่3ข้อที่3ท้องถิ่นที่ภูผาอาศัยอยู่มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม บ้านเรือนส่วนใหญ่ในท้องถิ่นนี้น่าจะมีลักษณะแบบใดพื้นที่ราบลุ่มนะ หมายเลข1เด็กดูรูปภาพบ้านเขาหมายเลข2ดูรูปภาพบ้านเขา หมายเลข3ดูภาพที่เป็น อิฐเป็นปูน ใครคิดว่าหมายเลข 1
ผมว่าน่าจะเป็น
ต้องยกมือขึ้นที่ราบลุ่มควรสร้างบ้านแบบนี้ ใครคิดว่าหมายเลข2ยกมือขึ้น
อืม
โอ้ เก่งมากเลยข้อนี้คำตอบที่สุดก็คือหมายเลขสองไม่ต้องไปดูหมายเลขสาม เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นที่ราบลุ่มที่ราบลุ่มมันเป็นที่ราบลุ่มก็คือมีแม่น้ำเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่ม ที่ลุ่มก็ให้ความชุ่มชื้นดังนั้นบ้านเรือนควรจะเป็นลักษณะแบบรูปที่สอง รูปที่หนึ่งเป็นเรือนแพเป็นบ้านที่อยู่บนเรือนแพดังนั้นเป็นบ้านที่อยู่อะไรอยู่ในแม่น้ำอยู่ในแหล่งน้ำอันที่สามเป็นบ้านที่เหมาะกับอะไรฤดูหนาวใช่ไหมลูกว่า ถ้าเป็นที่ราบลุ่มบ้านเราน้ำท่วมแน่นอนเลยชั้นหนึ่งเห็นไหมพังเร็วแน่นอนเลยต่อมาข้อที่สี่ วันนี้อากาศร้อนจัด วายุควรเลือกเสื้อผ้าแบบใดหนึ่งเสื้อกันหนาว
อ๋อ
สองเสื้อกันฝนสามเสื้อกล้ามไหนใครคิดว่าหมายเลขหนึ่งเสื้อกันหนาวถูกต้อง ใครคิดว่าหมายเลขสองเสื้อกันฝน ใครคิดว่าหมายเลขสามเสื้อกล้ามโอ้เก่งมากเลยข้อนี้ตอบสาม เด็กๆต้องฟังโจทย์ก่อนต้องมีสมาธิในการฟังโจทย์ เพราะว่าหมายเลขหนึ่งเสื้อกันหนาว อากาศร้อนเราจะไม่ใส่เสื้อกันหนาวอากาศร้อนเราจะใส่เสื้อฝนเสื้อร้อน
อากาศร้อนมันไม่ใช่หน้าหนาว
ดังนั้นอากาศร้อนเราควรใส่เสื้อกล้ามดังนั้นเด็กต้องมีสมาธิในการฟังโจทย์ ต้องมีสมาธิอย่าจิตฟุ้งเฟ้อเลื่อนลอยนะลูกเห็นไหมถ้าเรา ข้อสอบนี้มันง่ายใช่ไหมลูกถ้าเราฟังโจทย์เข้าใจ เห็นไหมเขาถามแค่อากาศร้อนใส่เสื้อกล้ามตอบแค่เสื้อกล้ามก็ถูกแล้วเห็นไหมต่อมาเห็นไหมลูกใครปฏิบัติตนก่อนออกจากบ้านเหมาะสมเมื่อเห็นท้องฟ้ามันมืดครึ้ม และเมฆมีสีดำควรทำยังไงหนึ่งใส่เก่งใส่เสื้อกันหนาวรอเลย สองกล้องใส่เสื้อกล้าม สามกล้าเตรียมร่มใครคิดว่าหนึ่งคือเก่งถูกต้องที่สุด ใครคิดว่าหมายเลขสองกล้อง แต่งตัวดีที่สุด เตรียมตัวดีที่สุดใครคิดว่าสามกล้า โอเคเก่งมากนะเมื่อวาน เขาบอกว่าเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆสีดำแสดงว่าฝนมันกำลังจะตกแต่เก่งไปเอาเสื้อแขนยาวมาใส่
ต้อง
เสื้อกันหนาวมาใส่ส่วนกล้องไปเอาใส่เสื้อกล้ามเห็นไหมแต่กล้าเตรียมร่มดังนั้นเราต้องฟังโจทย์ให้เข้าใจ นี่คือข้อห้ามของเรา คุณครูบุ๋มจะบอกว่าเราจะสอบข้อสอบเราข้อสอบเราจะเป็นแบบไหนอันนี้จะบอกแค่1 นาทีแป๊บเดียวข้อสอบเราจะ ออกในเรื่องของ สินค้า ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันและไม่จำเป็น เรื่องการออมเงิน มีประโยชน์แบบไหนถ้าไม่ออมเงินจะส่งผลแบบไหน ออมเงิน ออมเงินแล้วเราออมเงินเอาไปไว้ทำอะไรเอาไปไว้ที่ไหนถ้าเราออมเสร็จแล้วใช่ไหมลูก แล้วก็ไปดูเรื่องอาชีพ ที่สุจริต
แล้วก็เอาไปที่ธนาคาร
มีอาชีพที่สุจริตแล้วก็จะมีโจทย์อาชีพที่ไม่สุจริตให้เด็กเลือกแล้วก็จะถามถึงอาชีพไหนที่เป็นอาชีพหัตถกรรมเกษตรกร หรือว่าการประกอบอาชีพไม่สุจริตมันจะส่งผลยังไงและการประกอบอาชีพสุจริตมันจะส่งผลยังไง ทีนี้เราก็จะมาถามคำถามในต่อไปอีกก็คือเราจะซื้อสินค้าหรือว่าใช้จ่ายอย่างไรให้เหมาะสม การใช้จ่ายแบบไหนไม่เหมาะสมนี่คือข้อสอบครู แล้วว่า เราจะปฏิบัติออมเงินยังไงให้มันเหมาะสมเช่นถ้าเราอดอาหารกลางวันเหมาะสมไหมกับการออมเงินไม่เหมาะสมดังนั้นเด็กต้องแยกให้ออกและข้อเขียนครู10ข้อ คุณครูเป็นห่วงข้อเขียน10ข้อข้อเขียนคุณครูจะมีวงกลมให้เด็กกากบาทกับติ๊กเครื่องหมายถูกรายจ่ายที่เหมาะสมกับรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นตัวอย่างถ้าเรายืมเงินเพื่อนไปซื้อของเล่นเราควรกากบาทหรือเครื่องหมายถูก โอเคดังนั้นน่าจะสอบข้อเขียนครูได้ ถ้าสมมติ เรานำเงินออมไปฝากธนาคารเราจะกากบาทหรือถูกต้อง ถูกต้องเก่งมากเรานำเงินออมไปฝากธนาคารถ้าสมมติอีกอันนึง อดอาหารกลางวันเพื่อเอาเงินไปซื้อของเล่นเราจะ ดังนั้นข้อเขียนคุณครูผมมีวงกลม10ข้อให้กากบาทกับติ๊กเครื่องหมายถูกว่าไหนคือการใช้จ่ายหรือการออมที่เหมาะสมอันไหนไม่เหมาะสมก็คือกากบาทอันไหนเหมาะสมก็คือติ๊กเครื่องหมายถูก10ข้อเลยนะลูก สำหรับวันนี้ก็จบการเรียนวิชาสังคมครูบอกแนวข้อสอบแล้วนะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะลูกวิชาสังคมในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้คุณครูบุ๋มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะคุณคร
บายูค่ะ